ประเด็นที่น่าสนใจของ Blues Today ในวันนี้นะครับ Daily Mail รายงานว่า Declan ไรซ์ต้องการกลับมาที่เชลซีอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ไม่ใช่งานง่าย เพราะมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจด้วย ขณะเดียวกันเชลซีการันตีแล้วครับ จะเจอกับอัลฮิลาลในฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพรอบรองชนะเลิศในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ หลังจากอัลฮิลาลถล่มอัลจาซีราขาดลอย ขณะเดียวกันผลการจับสลากฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบที่ ห้า เชลซีงานเบาไม่เจอลิเวอร์พูลสเปอร์แล้วก็ทีมใหญ่ครับ Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาท ห้าบาทเหมือนเดิมมาประจำการในยามเช้าแบบนี้กับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ก่อนที่จะไปแสดงความยินดีกับเอดูอาร์เมนดี้ที่ได้แชมป์ Cup of Nation รวมไปถึงผลการจับสลากของฟุตบอลในส่วนของ เอฟ เอ Cup แล้วก็ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ครับ ลองไป Test Drive กันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าลองคลิกไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะฮะ ในรายการสิงห์ World of Football Guru Live ใครไม่อยากพลาดรายการดีๆแบบนี้ หรือว่าของรางวัลที่เราเอามาแจกในรายการ อย่าลืมไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันได้นะครับ ก็เริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ต้องแสดงความยินดีกับเอดูอาร์เมนดี้ครับ หลังจากที่เซเนกัลครับ เอาชนะอียิปต์จากการดวลจุดโทษด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง ครับ หลังจาก เก้าสิบ นาที ศูนย์ศูนย์ ต่อเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็ยัง ศูนย์ศูนย์ นะครับ ปรากฏว่าพอดวลจุดโทษกัน เซเนกัลก็เอาชนะทางอียิปต์ได้ก็เป็นแชมป์สมัยแรกสำหรับทางทีมชาติเซเนกัลนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ขณะที่ เอฟ เอ คัพเนี่ยเมื่อวานเตะกัน สาม คู่นะ มี หนึ่ง คู่ที่ผมบรรยายอยู่ก็คือลิเวอร์พูลครับ เอาชนะคาร์ดิฟได้ สามหนึ่ง เมื่อวานนี้หลุยส์ดิอาซประเดิมลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลแล้วนะครับ ส่วนฮาวิเอลเลียตนะครับ ก็หายไปนาน ห้า เดือนกลับมาทำประตูได้เลยนะฮะลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง ฟอเรสต์ครับยังฮอตต่อเนื่องหลังจากก่อนหน้านี้ถล่มอาร์เซนอลชนะอาร์เซนอลมาล่าสุดมาถล่มเลสเตอร์อีก สี่หนึ่ง ทะลุเข้ารอบต่อไปนะครับ ขณะที่อีกคู่หนึ่งก็พลิกล็อกครับบอร์นมัธครับนี่เป็นทีมระดับท็อปของแชมเปี้ยนชิพแพ้กับบอร์แฮมวูดครับโอ้ทีมระดับลีกล่างเลยครับคาบ้านไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งก็เลยทำให้บอร์นมัธตกรอบไปนะครับ ซึ่งผลการจับสลากในส่วนของ เอฟ เอ คัพในรอบที่ ห้า ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเชลซีของเรางานถือว่าจะว่าหนักก็หนักนะครับจะว่าเบาก็เบาเพราะว่าเจอลูตันลูตันนี่ถือเป็นทีมที่มีโอกาสลุ้นขึ้นชั้นอยู่เหมือนกันนะครับเชลซีจะไปเยือนลูตันแต่ก็ถือว่าโชคดีครับยังดีกว่าไปเจอหรือว่าทีมอย่างลิเวอร์พูลหรือสเปอร์ในรอบต่อไปนะฮะเชลซีก็จะไปเยือนลูตันขณะที่ลิเวอร์พูลครับจะได้เล่นในบ้านเจอกับทางนอริชนะครับแล้วก็อีกทีมนึงที่จับสลากมาเรียกว่าโชคดีสุดๆก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็จะได้ไปเยือนทางด้านของปีเตอร์โบโรนะครับขณะที่ทีมอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับจะไปเยือนมิดเดิลสเบอร์ครับที่น็อกทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วก็มีคริสตัลพาเลซครับเจอกับสโต๊กนะครับมีเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเวสต์แฮมนี่เป็นทีมจาก Premier League เจอกันเองนะครับเอ่อแล้วก็มีฟอเรสต์ครับเจอฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เอเวอร์ตันครับงานสบายเลยของแฟรงค์แลมพาร์ดครับจะเจอกับบอลแฮมวูดนะครับก็จะเตะกันในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับก็ถือว่าเป็น ข่าวดีสำหรับเชลซีที่เจอกับลูตันทาวน์ฮะไม่ต้องเจอหนักมากในรอบที่ ห้า นะครับอ่ะส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับหลังจากที่เมนดี้คว้าแชมป์คัพออฟเนชั่นเนี่ยเขาบอกว่าในระยะเวลาแค่ สิบสอง เดือนเนี่ยเอดูอาร์เมนดี้คว้าแชมป์ใหญ่ถ้วยใหญ่ไปถึง สาม รายการได้แก่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซุปเปอร์คัพแล้วก็แอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากอดัมนิลสันแต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยต้องบอกว่า แปด ปีที่แล้วเอดูอาร์เมนดี้กำลังจะเป็นคนที่ตกงานด้วยซ้ำนะครับกลายเป็นว่าหลังจากนั้นก็ได้ทั้งซุปเปอร์คัพเป็นผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของฟีฟ่านะครับแชมป์ ยู ซี แอล แชมป์ฟุตบอลระดับทวีปของแอฟริกาต้องบอกว่าชีวิตเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับสำหรับทางเอดูอาร์เมนดี้นะครับขณะที่ไซมอนจอห์นสันครับก็รายงานเพิ่มเติมบอกว่านี่เป็นแชมป์รายการแรกจากทั้งหมด สาม รายการที่เอดูอาร์เมนดี้สามารถคว้าแชมป์ได้ในเดือนกุมภาพันธ์ นี่แค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับโอ้โหถือว่าสถิติยอดเยี่ยมมากสำหรับเอดูอาร์เมนดี้แล้วก็นอกจากนี้เมนดี้ยังคว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของ Cup of Nation ไปครองด้วยนะครับนอกจากนี้เอดูอาร์เมนดี้ครับยังกลายเป็นผู้รักษาประตูคนแรกในประวัติศาสตร์ที่เก็บคลีนชีทได้ทั้งในนัดชิงของ ยู ซี แอล แล้วก็ในนัดชิงของ Cup of Nation ด้วยนะครับก็ไม่เสียประตูเลยนะทั้งสองรายการนะครับ นอกจากนี้ก็ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจพูดถึงเชลซีที่กำลังจะไปเล่น ในรายการ FIFA Club World Cup หน่อยเมื่อวานนี้เนี่ย ผมมีโอกาสได้ชมครับคู่ระหว่างอัลฮิลาลกับอัลจาซีรานะครับอัลฮิลาลนี่เป็นแชมป์เอเชียนะครับก็พวกเขาได้อีดิองอีกาโลไปนะครับมีมุซาเมเรกาอดีตนักเตะปอโต้แล้วก็มีมาทิอุสเปเรราหลายคนคงจำได้นะครับไอ้นี่ตัวแสบตอนที่เล่นกับเวสต์บอมเนี่ยยิงประตูเราด้วยเมื่อวานนี้ผมนั่งดูกับอัลจาซีราอัลจาซีรานี่เป็นเจ้าภาพของ ยู เอ อี ครับขึ้นนำก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ ศูนย์ ดูตอนแรกเนี่ยโอ้โหสู้กันสนุกแต่เล่นไปสักพักครับเริ่มเก๋าคือตัวผู้เล่นเขาดีกว่าสุดท้ายเนี่ยถล่มไปแบบขาดลอยเลย หกหนึ่ง ซึ่งเอามาดูความพร้อมหน่อยครับเชลซีเนี่ยบินถึงอาบูดาบีแล้วก็เริ่มที่จะลงฝึกซ้อมกับทีมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมอัปเดตนิดนึงว่ารีซเจมเนี่ยเดินทางไปด้วยแต่รีซเจมจะยังไม่พร้อมในการลงเล่นให้กับเชลซีในทั้งสองเกมนะครับทั้งรอบรองและรอบชิงน่าจะพร้อมอีกทีหนึ่งในฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะเจอกับลิวมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่านะครับนอกจากนี้เนี่ยก็เชลซีการันตีนะครับยืนยันว่าจะได้เจอกับอัลฮิลาลในรอบรองชนะเลิศของเอ่อรายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหลังจากที่ อัลฮิลาลชนะไป หกหนึ่ง นะฮะเกมการแข่งขันจะเตะกันในวันพุธนะครับซึ่งก็เวลาน่าจะเป็นเวลาเดิมก็คือ ห้าทุ่มครึ่งนะครับขณะที่นิซ่าคินเซล่าครับรายงานเพิ่มเติมว่าอัลฮิลาลเนี่ยพยายามดึงตัวหลุยส์โซเรสแล้วก็เดียโก้คอสตาไปร่วมทีมในเดือนมกราคมครับแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยมาได้เอริองอีกาโลมาแทนนะครับโอ้ถ้าได้โซเรสมานี่ผมบอกเลยครับว่าสนุกแน่นอนนะฮะในการเจอกับเชลซีนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานเพิ่มเติมจากอดัมนิวสันครับเกี่ยวกับรีซเจมส์นะฮะเขาบอกว่าถึงแม้ว่ารีซเจมส์จะเดินทางไปกับทีมด้วยก็ตามแล้วก็อย่างที่รายงานไปว่าไม่น่าจะพร้อมลงเล่นแต่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่นักเตะกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วแล้วก็เร่งฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บนะครับนอกจากนี้เนี่ย ยังมีทัศนะของอดัมนิวสันที่แสดงทัศนะเกี่ยวกับการที่เชลซีเนี่ยเจอลูตันใน เอฟ เอ คัพรอบที่ห้าครับเขาบอกว่าการเจอลูตันใน เอฟ เอ คัพรอบที่ห้าเนี่ยใช่ว่าจะเป็นงานง่ายของเชลซีนะครับเนื่องจากตัวลูตันเองเนี่ยกำลังมีลุ้นเลื่อนชั้นแล้วก็สนามเคนินเวิร์ดสเตเดียมเนี่ยถือเป็นสนามที่เล่นยากกองเชียร์ก็เชียร์กันแบบดุดันบ้าระห่ำนี่ไม่ใช่งานง่ายสำหรับเชลซีแน่นอนนะครับก็ต้องดูครับแต่ว่าก็ยังอย่างที่บอกครับว่าโชคดีกว่าที่ต้องไปเจอสเปอร์เจอลิเวอร์พูลคือไม่ได้กลัวว่าจะต้องเจอนะครับแต่ว่าโปรแกรมเนี่ยมันอาจจะแน่นมากๆในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเเราไม่จำเป็นต้องไปใช้นักเตะในเกมที่มีความเข้มข้นสูงนึกออกไหมฮะการเจอลูตันเนี่ยถือว่าโอเคนักเตะหลายคนอาจจะได้พักเราอาจจะได้เห็นทางรูดิเกอร์ได้พักหรือเปล่าอาจจะเป็นเตโก้ซิวาเล่นกับคริสเตนเซนหรือว่าแนวรุกเราอาจจะได้เห็น ตัวอย่างฮาวิเวลเล่นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการเจอลูตันเนี่ย หรือว่าการเจอทีมที่เล็กกว่ามีความสำคัญนะครับโอกาสของเด็กดาวรุ่งก็ยังมีโอกาสที่จะได้ติดสำรองก็ยังดีครับลุยส์ฮอลล์นะฮะ ชาเวียซิมมอนนะครับ โอชาลีเว็บสเตอร์พวกนี้มันก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นในการลงสนามด้วยนะครับนอกจากนี้ครับ The Athletic ยังรายงานเรื่องของการต่อสัญญาเกี่ยวกับรูดิเกอร์อันนี้เป็นสื่อ tier หนึ่งเลยบอกว่าสัญญาใหม่ของรูดิเกอร์ยังยืดเยื้อซึ่งอนาคตของคริสเตนเซนก็ยังไม่แน่นอนแต่ทีมมีความมั่นใจว่าเซซ่าอาสปริเกต้าน่าจะอยู่กับทีมต่อไปในขณะที่สัญญาใหม่ของนักเตะที่เอ่ยไปเนี่ยทั้งรูดิเกอร์คริสเตนเซนแล้วก็อาสปริเกต้านะครับยังไม่ลงตัว ทีมก็กำลังเจอกับสถานการณ์ที่จอร์จินโญ่และกองเต้จะหมดสัญญาพร้อมกันในซีซั่นหน้าด้วย เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของบอร์ดบริหารแล้วครับที่จะจัดสรรยังไงนะครับ แต่ถ้าไม่ต่อซัมเมอร์นี้นะฮะรูดิเกอร์คริสเตนเซนแล้วก็อัสปริเกตาไปแน่นอน มีต่อไปคนเดียวก็แค่เตียโกซิวาเท่านั้นเองนะครับ ขณะเดียวกันครับเดลี่มิลเลอร์รายงานว่าเชลซีเนี่ยเป็นทีมล่าสุดที่ให้ความสนใจอเล็กซานเดอร์อิซักครับกองหน้าของเรอัลโซเซดัดข่าวนี้ฟังหูไว้หูนะครับอิซักนี่ล่าสุดมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลด้วย ขณะที่ไซมอนฟิลิปครับรายงานข่าวที่อาจจะทำให้แฟนเชลซียิ้มได้หน่อย บอกว่าดีแคนไรซ์เนี่ยหวังที่จะย้ายกลับมาร่วมทีมเชลซีให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งก็ไปตรงกับ Daily Mail นะครับ Daily Mail บอกว่าดีแคนไรซ์เนี่ยต้องการที่จะกลับมาอยู่กับเชลซีเช่นกัน ซึ่งแน่นอนครับดีแคนไรซ์เนี่ยเป็นอดีตเด็กเชลซีด้วย แต่ก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับ เนื่องจากมีรายงานว่าแมนยูเนี่ยก็ พยายามที่จะเบียดแย่งเชลซีในการคว้าตัวดีแคนไรซ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าแมนยูก็ให้ความสนใจดีแคนไรซ์มากๆเช่นกันนะครับ นอกจากนี้เนี่ย เอ่อยังมีรายงานเพิ่มเติมข่าวอื่นที่น่าสนใจ ถึงแม้จะไม่ใช่ข่าวเชลซี แต่ก็เป็นข่าวใหญ่นะครับ เรื่องของ Ajax Amsterdam ครับ ออกมาแถลงการเรื่องการเอ่อเรียกว่าอำลาทีมของมาร์คโอเวอร์มาสนะครับ ก็เขาทำหน้าที่เป็น director ของสโมสร แกไม่ได้ย้ายไปทำทีมที่ไหนครับ แต่มีเรื่องฮือฮาครับ เขาบอกว่ามาร์คโอเวอร์มาสเนี่ยส่งข้อความที่ไม่เหมาะสมให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นเจ้าหน้าที่ของทีมที่เป็นผู้หญิงนะฮะหลายคนเลยในสโมสรนะฮะความปัดล้วนๆเลยครับ เลยทำให้แกตกงานจากการเอ่อเรียกว่าเป็น หนึ่งใน director ของทีม Ajax Amsterdam นะครับอ่ะก็คนมันเท่เนาะมาร์คโอเวอร์มาสครับแต่ว่าความเซียนนะฮะทำให้แกเรียกว่าร่วงจากงานนี้ไปนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมใน TikTok ยังไงฝากกดติดตามด้วยก็ถือว่าเป็นเอ่อเรียกว่าแพลตฟอร์มใหม่ที่ลองทำดูสนุกๆนะครับแล้วก็ใน Facebook ปาล์มสามบาทห้าบาทอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันนะตรงนั้นข่าวจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับยังไงทุกท่านขอบคุณมากๆที่ติดตามทั้ง TikTok Facebook แล้วก็ YouTube นะครับใครมีความเห็นอย่างไรเรื่องที่เชลซีจะเจอกับอัลฮิลาลเมื่อวานผมมีโอกาสได้ดูแล้วแต่เดี๋ยวคลิปวิเคราะห์ขออนุญาตทำแยกไว้อีกทีแล้วกันนะครับรับรองว่าการเจอกับอัลฮิลาลในวันพุธนี่สนุกแน่นอนวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุกรู